อากาศมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงนี้ของ Hit hiso ต้องบอกนิดนึงวันนี้นะคะ มีสิ่งดีๆที่เรียกได้ว่าดีที่สุดนะสำหรับใครที่มีปัญหาคุณผู้ชมค่ะสองอย่างพร้อมกันที่ตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความอ้วนนะคะ เรื่องราวของความดำคุณผู้ชมค่ะจะกำจัดอย่างไรให้สองสิ่งนี้คุณผู้ชมค่ะออกไปจากชีวิตคุณ วันนี้ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอประสบปัญหามาทั้งสองสิ่งนี้แหละ แต่เธอสามารถกำจัดมันไปได้โดยชิ้นสิ้นเชิง ตอนนี้เธอผอมหุ่นดี ขาว เอ๊ะ มันเป็นได้เหรอนะคะมาถามเธอเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับค่ะพี่เจแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันทำได้เหรอ
เออ ตอนแรกแอมก็คิดเหมือนพี่แตง
ผอม ขาว
ใช่ เพราะว่า
ในหนึ่งเดียว
เวลาเราจะผอมเราจะขาวอย่างเงี้ยพี่
ต้องคนละอย่างกันนะต้องแยกต้องแยก
ใช่แล้วเวลาแบบว่ากินมื้อหนึ่งเนี่ยเฮ้ย
จ้ะ
อิ่มกว่าข้าว
เออ
เออ เพราะว่าจะบอกเลยว่าเทรนด์ผิวขาวมาแรงใช่ไหมพี่
เออ ค่ะโอ้โห ผู้ชายก็ชอบคนขาวงานต้องการคนขาวนะ
ใช่ ใช่ พอเราแบบดำคล้ำเราก็ไม่มั่นใจแล้วไปนั่งคุยกับเพื่อน
ไม่มีงานไม่มีแฟนเออ
ไปนั่งคุยกับเนี่ย อุ๊ย ทำไมเขาขาววะเออ
ทำไมเขาขาวจังเลย อยากขาวให้มั่งจังอ่ะเออ
ผู้ชายด้วย
ใช่
บางทีผู้ชายขาวกว่าเราอีกเฮ้ย
นั่น เซลนะ
ใช่หรอ
เสียเซลนะ
ใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอาชีพอย่างพวกเราอย่างเงี้ย
เออ
มันจะแบบว่าจะคล้ำมันจะดำอะไรมันก็ไม่ได้
ไม่สวยแต่งตัวไม่สวยแต่งหน้าไม่สวยอะไรก็ไม่ดี
อ๋อ ใช่แล้วค่ะนะคะ ซึ่งแอมอะเคยประสบปัญหาแบบนั้นและแอมเข้าใจดี เพราะว่าเราจะแบบว่ามีเขาเรียกว่า
อ่ะ
คือไม่ได้เป็นคนอ้วนแบบเบอะเชอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่า
แต่ว่า
มันจะมีแบบว่าพุงย้อยมีเหนียงมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ แบบว่าแล้วเวลาใส่ชุดอะไรเงี้ย บางทีเราก็ไปบอกเขาไม่ได้ว่าพี่หนูไม่ใส่ชุดนี้ได้ป่ะเออ
ค่ะ อืม
คือแบบหนูแบบมีตรงนี้ตรงนี้ บางทีเราเลือกไม่ได้
ไม่ได้เรื่องมากอีกจะหาว่าเราเรื่องมากอีก
เออเรื่องมาก ไม่ได้งานเลย อะไรอย่างงี้
เออไม่ได้
ไม่ได้
มีชุดอะไรก็ต้องใส่
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ค่ะ
เพราะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย ต้องบอกตรงนี้ เพราะว่าแอมเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานนะคะ
ยังไงเอ่ย
ไปถ่ายงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปพักผ่อนด้วยในตัวที่ประเทศอังกฤษ
อืม
แล้วก็ไปเจอกับพี่หนิง
หนิงไหน
พี่หนิงเนี่ย <laughs> ตอนแรกก็หนิงไหนเหมือนกัน
เออ หนิงไหน
พี่หนิงไหน พี่หนิงเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เออ คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนี่เรามีรูปให้ดูนะคะ
อ๋อ อ่ะ
พี่หนิงเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ SP night นั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งเขาก็แบบเห็นเราแบบเอ้ยชอบปรึกษาเขาไง เอ้ยพี่ทำไงดีหนูอยากขาวหนูอยากผอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
มีแบบว่ามีอะไรแนะนำไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นเขาแบบว่าหุ่นดี
ค่ะ เออเออ
อะไรเงี้ย อันเมื่อกี้ที่ให้ดูนี่คือรูปก่อนหน้าที่พี่หนิงเขาจะใช้
เขาก็ เขาก็แบบดูแบบว่า
ใช่ใช่
โทรมๆนิดนึงเนาะ
ตอนแรกเนี่ยพี่หนิงเขาก็แบบว่ามีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออพี่ก็มีปัญหาแบบนี้แต่ว่าเนี่ยแอมลองไหม
ค่ะ
SP night อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เฮ้ยลองฟรีหรือเปล่า
อ่ะ เฮ้ย
อ่าดูดิเห็นไหม
เฮ้ย
คนละคนหรือเปล่าเห็นแล้ว
คนละคน
นี่บอกเลยว่าไม่ได้ใช้แบบว่าแอป iPhone นะจ๊ะ
ค่ะ
เออ โอ้ยแมลงวันนะเออ
เออ
ไม่ได้ใช้แอป iPhone ไม่ได้แบบทำหน้าขาว อันนี้คือของจริง
ค่ะ โอ
นะคะ แล้วก็ชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ
้ ค่ะ
นี่เลยนะคะนั่นคือ
กล่องสีเขียวตรงหน้าจอตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ ต้องให้ดูเลยนะคะ อื้อหือ แมลงวันจะเข้าปากนะคะพี่
มันอยากได้อ่า
อ่า นะคะ SP night นะคะ ต้องให้ดูซูมนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่เลยมี T T P O S นะคะนะคะ T P O S Absolute ทำไมจะต้องให้ดูตรงนี้เพราะว่า
เออเพราะอะไร
มันจะมีแบบว่าสินค้าที่เป็นของเฟกนะจ๊ะ
อ๋อลอกเลียนแบบ
อ๋อ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามี T P O S Absolute นะคะนี่คือของจริงแน่นอนนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ นี่เลยต้องสังเกตดูนะคะ มี plus plus ด้วยนะคะทำไมจะต้องมี
อืม
SP ไนท์ plus plus เพราะว่าจะบอกว่าที่สัญลักษณ์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันได้ยากมากนะพี่ คือถ้าเกิดว่าของเราไม่ดีจริง ไม่พรีเมียมจริง ไม่เข้มข้นจริง เราจะไม่ได้สัญลักษณ์ plus plus แบบนี้
ไม่เห็นมีใครไม่เห็นมีผลิตภัณฑ์ไหนได้เลยนะ
ใช่ ไม่ได้เลยนะคะ นอกจากดูข้างหน้ากล่องแล้วนะคะ สวยงามน่ารักน่าใช้นะคะ
ค่ะ
ข้างหลังด้วยค่ะพี่นะคะข้างหลังขอให้ดูอีกนิดนึงนะคะ
อ่ะข้างหลัง
ตรงผู้จัดจำหน่ายนะคะ ต้องเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญธนพร Health and Beauty เท่านั้นนะคะ
อ๋อถึงจะเป็นของจริงของแท้แน่นอน
ใช่แล้วค่ะนะคะ เป็นบริษัทของพี่หนิงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่า SP ไนท์ by T-Pos เนี่ยดียังไง
อ่ะ
เออ คือตอนแรกเนี่ยแอมก็คิดเหมือนกันว่า เฮ้ย มันจะได้ผลจริงเหรอ อยากจะผอมอยากจะขาวบอกว่าผอมขาวทันใจแบบว่าไม่กลับมาคล้ำอะไรอย่างนี้แอมก็เลยลองดู
เออ เออ เออเออเรา ตอนแรกเราก็ไม่ได้เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อเหมือนกัน เพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคนหนึ่งคือเอ่ออยากจะทานอะไรก็จะต้องศึกษานิดนึง
อ่ะ
เพราะว่าอะไรที่จะเข้าปากเราเนอะพี่
โอ้ ถ้าไม่ดีจริงไม่เป๊ะจริงถ้าไม่ปลอดภัยจริงไม่กล้าเอาเข้าปากนะ
ใช่ใช่แล้วอย่างที่บอกนะคะที่ไปประเทศอังกฤษก็ได้ทีกินฟรีไง
ค่ะเออ
กินฟรีประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยพี่อาทิตย์หนึ่งมันได้ผลนะเออคือปกติแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยเฮ้ยกินอาทิตย์หนึ่งมันจะได้ผลเหรออันนี้ได้ผลใช่เพราะว่าคือ้แอมเนี่ยบอกก่อนว่าแอมเป็นคนที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีพี่
อ่าเป็นยังไงอ่ะหนึ่ง ค่ะ ไม่รู้เรื่อง โอ อ่ะธาตุหนักธาตุหนัก
เออใช่แล้วคือแบบขับถ่ายไม่เป็นเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูแบบเอ้ยโทรมใช
หมองดำและที่สำคัญต้องบอกนิดนึงพุงป่อง
่ ใช่แล้วค่ะพี่
คนไม่ถ่ายอ่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ พอแอมกินเข้าไปเฮ้ยแอมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบว่าขับถ่ายดีเออคือตอนเช้ามาก็อึสเลย
ค่ะ เออ อันนี้คือช่วงแรกที่ทานอันนี้คือสัมผัสได้โดยตรง
เออใช่ ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองดูดีกว่างั้นขอพี่หนิงทั้งกล่องเลย
อ่ะมาจัดมา
<laughs> อ่ะก็เลยลองเอาไปทานดูนะคะแล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยนะคะแล้วก็แก้ปัญหาได้จริงๆใครที่มีปัญหานะคะแบบว่าขับถ่ายไม่ดีแล้วก็เขาเรียกว่าผิวพรรณของเราเนี่ยไม่เรียบเนียนไม่เต่งตึงไม่กระชับจะบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยผลิตได้พี่แอลกลูตาไทโอนหรือว่าคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ อืม ตับผลิตได้อยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะนะคะแต่ว่ามันไม่เพียงพอค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยมลพิษนะคะสิ่งแวดล้อมแบบว่าเขาเรียกว่า แก่ลงด้วยอายุยี่สิบปุ๊บคอลลาเจนมันก็ไม่ผลิตแล้วใช่ไหมพี่
อ่ะ ไม่ผลิตแล้วหยุดแล้วและสำคัญก็หมดค่อยๆหมดค่อยๆหมดหมดเกลี้ยง
ใช่หลายๆคนบอกกัน ใช่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้น
ค่ะ อืม
ให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะคะว่า SP ไนท์ เนี่ยเขามีส่วนประกอบเด็ดๆอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยนี่ไล่เรียงกันไปเลยนะคะตอนแรกเลยสะดุดตาสะดุดตาที่ไมโครเซลลูโลสเฮ้ยไม่เคยได้ยิน
อ่ะ อย่างแรก มันคือ เออเออคืออะไรวะ
คือตอนแรกใช่แอมก็แบบ
เออ
อะไรอ่ะพี่เขาบอกว่าเป็นวัตถุดิบที่หายากนะคะแล้วก็การันตีได้เลยนะคะว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่จะเอาวัตถุดิบนี้ลงไปเพราะว่ามันแพง
อืม ว้าย
อ่า ลงไปมันจะคุ้มหรือเปล่าแต่ว่าของเราเนี่ยใส่ลงไปเอาเท่าที่เขาให้ใส่เลยนะคะก็สองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมนะคะอันนี้คือเป็นอะไรที่แอมรู้สึกภาคภูมิใจมากว่า
อืม
เอส พี ไนท์ เฮ้ยมีไอ้อันที่คนอื่นเขาไม่มี
มันคืออะไรวะมันจะช่วยอะไรไมโครเซลลูโลส
คือมันจะช่วยทำให้ วิตามินเกลือแร่ในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายผิวพรรณของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นเฮ้ยสิ่งอะไรอะสิ่งอะไรอะ
อ๋อ ค่ะ มันคือสิ่งของอลังการ
เอออลังการมากๆจริงๆนะคะ
เออ
แค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมนะคะ มันดีกว่านั้นอีกค่ะนะเรามาดูอันแรกเลยสารสกัดจากผลส้มแขก
ตัวนี้ทำไมใส่เยอะจังแอมต้องห้าร้อยมิลลิกรัม
เออ ใช่แล้วพี่เพราะว่าคนไทยเราต้องอยากจะผอม และอย่างที่บอกว่าขับถ่ายบางทีแบบว่าทำไมผิวพรรณของเราดูแบบคล้ำหมองไม่สวย
เออจะสังเกตเวลาคนที่เป็นคนธาตุเบากินแล้วถ่ายกินแล้วถ่ายจะไม่อ้วนนะ
เออ ใช่แล้วพี่แต่ว่าเออ
เออแต่ส่วนมากคนอ้วนอ่ะคือคนที่ไม่ค่อยถ่าย
พุงใหญ่ป่องอย่างนี้นะคะ
เออ
แต่ว่าผลส้มแขกอินเดียเนี่ยนะคะ ช่วยได้ค่ะ จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้เป็นปกตินะคะ แล้วก็เผาผลาญไขมันส่วนเกินนะคะ ที่มันแบบสะสมตามร่างกายนั่นเองนะคะแล้วก็ระบายไขมันทุกครั้งเวลาเราขับถ่ายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้เราผอมลงเนี่ยแหละ
อืม
เพราะว่าผลส้มแขกจากอินเดียนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเลยนะคะ มีสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดว่าสารสกัดคอลลาเจนที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะต้องมาจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะแล้วก็ไม่ใช่ไก่กา
อืม
มาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ
ทำไมต้องเป็นเนเธอร์แลนด์
มันมีเมดิเตอร์เรเนียนค่ะพี่
อ๋อ
อ๋อ นั่นแหละ ตอนแรกก็ทำไมจะต้องมานี่เขาบอกว่ามันจะใกล้เคียงกับโครงสร้างคอลลาเจนของร่างกายของคนเรามากที่สุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดีที่สุดถ้าไม่ดีที่สุด
อ๋อ ค่ะ อืม
SP night จะไม่เอามาใส่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อจากนั้นนะคะคุณผู้ชมมันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรามาดูเลยวิตามินซี มันจะต้องทำงานควบคู่ไปกับกลูตาไทโอนพี่เออนะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เออเขาเรียกว่าทำงานได้ดียิ่งขึ้น
เป็นตัวกระตุ้นเป็นแรงผลักดัน
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวิตามินซีด้วยนะคะเนี่ยป้องกันผิวจากแสงแดดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
พวกผิวคล้ำเสียแล้วก็แบบว่าอะไรแบบนี้ถ้าเกิดวิตามินซีเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เฮ้ยสังเกตได้นะพี่
ยังไง
เวลาเราไปแบบว่าเขาเรียกว่าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเออไปตากแดดไปแบบว่าทะเล
อ่าอ่าอ่า ไม่มาเชียร์
เออใช่ถึงเราจะทา sunblock อะไรเยอะๆ
ช่วยไม่ได้หรอก
เออใช่เพราะว่า
ช่วยได้นิดหน่อย
อุ้ยแสงแดดเมืองไทยเนาะ
มันแรง
ทะลุทะลวงเข้าไปจริงๆคุณผู้ชมพอกลับมานะ
ค่ะ
จากที่เราสมมุติว่าเราอาจจะไม่ใช่คนขาวมากอยู่แล้วโอ้โหกว่ามันจะฟื้นได้พี่มันใช้เวลานาน
อ่า โอ้
เออมันไม่ทันนะ
เราจะหลีกเลี่ยงว่าโอ๊ยไปทะเลแล้วเราใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมันก็ไม่ได้อีก
ใช่ มันก็ดูไม่แบบไม่เซ็กซี่อะ
เราไปทะเลทำไมอ่ะเออ
เออ ไม่ลงน้ำก็ไม่ได้นะเออไม่โชว์ผู้ชายก็ไม่ได้นะเออ
ไม่ได้อีก ไม่ได้อ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้นะ คือนั่นแหละคุณผู้ชมมันก็เลยแบบว่าต้องมีอะไรที่มันทำให้
<laughs> เป็นตัวช่วย
ใช่ตัวช่วยให้เขาเรียกว่าร่างกายของเราเนี่ยผลิตกลูตาไทโอนออกมา
อ
ได้
ื
ได้พอเพียงอย่างนี้นะคะ
ม อ่า ค่ะ
ต่อจากนั้นนะคะเป็นไลโคปินค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังแบบว่ากระแสแรงมาก
มาแรงมาแรง
ผลิตภัณฑ์พืชผลธรรมชาตินะคะที่มาเป็นตระกูลสีแดง
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ หรือว่าจะเป็นพริกนั่นเองนะคะ นี่คือนำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียเลย
ล้วนๆทำไมต้องเป็นของออสเตรเลีย
เออใช่เห็นป่ะ คือออสเตรเลียเนี่ยมันจะดีที่สุดพี่สังเกตว่าคนที่ออสเตรเลียเนี่ยนะคะเขาจะแบบว่าแก้มแดงเออ
เออใช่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 
อย่างนี้คือมันก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้ามาจากประเทศออสเตรเลียเนี่ย
ค่ะ
รับรองว่าดีมากจริงๆนะคะ
อืม
แล้วจะบอกว่าหนุ่มสาวนะคะไม่เฉพาะในประเทศไทยที่แบบว่าคือ Hit มากๆนะคะ
ค่ะ
หนุ่มสาวที่ประเทศอังกฤษ อย่างที่บอก
ทำไม
อุ้ยเขาจะโอ้พี่ตอนแรกหนูก็เฮ้ยจะจริงเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกินว่ะพี่เออหนู้เห็นแบบว่าเฮ้ยอะไรอะไรทำไมมันไม่
เขากินด้วยเหรอ เขากินด้วยเหรอ โอ อังกฤษก็อาจจะขาวแล้วแต่ว่าผิวพรรณเขาอาจจะไม่ดี
มีคนสั่ง
กระฝ้าจุดด่างดำเยอะ
ใช่แล้ว มันดูจางลงมันไม่ใช่แบบหายพรืบหายพรืบ
อ่า จ้ะ
คืออันนั้นมันก็แบบเวอร์เกินไป มันจะดูจางลงคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่าทานเป็นประจำเนี่ยนะคะ การันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยขาวขึ้นไม่ผอมไม่คล้ำจริงๆ
ค่ะ โอ้โห
เออ
ครบสูตรความสวย
นะคะ ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็
มาดูดีกว่านะคะแอม
เออ
ไหนบอกเคยดำมีรูปมียืนยันไหม
มีรูปมีรูปคุณผู้ชมตอนแรกดำ
เออ ค่ะ
อ้วนด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าทำไมแบบว่าถึงตัดสินใจทาน
ค่ะ
SP Night
มาดูสิ
เออเอาเอาแต่นี่ไอ้นี่ไม่ใช่แอม
เฮ้ย อันนี้ใคร
อันนี้คือเอารูปนี้ดูก่อนใช่คนที่ประเทศอังกฤษนะคะเขาใช้จริงๆ
เอาประเทศอังกฤษ
คือตอนแรกเนี่ยนะคะเขาอ้วน แล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าลดลงไป เก้ากิโลกรัมอุ้ยแอมดีใจมาก
ว้า
อ๋อ
ย
คือตอนแรกเนี่ยก็ถ่ายไกลๆเฮ้ยอย่ามาถ่ายฉันไกลเออ
เออเขาผอมไหมถ่ายให้ผอมไหม
อะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะเฮ้ยอ้วนมากเห็นปะ
เออมาดูดำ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 ล้วนอย่างเงี้ย
เออมันแบบก็บอกแล้วมันไม่ใช่อ้วนแบบเฮ้ยรึบอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็แบบเฮ้ยดูหน้าเต็มแก้มมาอะไรอย่างงี้
อ่ะ คือมันอ้วนเฉพาะส่วน อ้วนเฉพาะส่วน
ใช่พี่ก็ต้องใส่แบบว่าอะไรที่มันปิดๆนิดนึง
อืม
อย่างนี้ก็ดูเป็นแบบว่าเด็กอะไรอะ
เด็กแนวอะ
เออเด็กแนวว่าอะไรนะ <laughs> เวลาไป
แนวไหนอะเออ
cast งานปุ๊บเข้ารอบเข้ารอบ
เออ
เข้ารอบปุ๊บแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยน้องแอมหลุดอะปล่อยคิวนะเฮ้ยทำไมอะเออแอมก็งงเงี้ย
เฮ้ย ช็อกนะเอาเอาฟาดหน้าเลยนะไม่ได้นะ
เออ ก็นี่แหละ <laughs> ใช่พอตอนนี้ใช้ SP ไน ปุ๊บเออก็ดีขึ้นเอองานเออก็งาน
ค่ะ เอองานนางก็แน่นนะคะ
เออผู้ชายผู้ชายเออ
มีโฆษณาโฆษณาตลอด
เข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละพอ SP ไน คุณผู้ชมนะคะ ก็ผอมได้ขาวได้จริงๆ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ชัวร์แอมก็ไม่อยากมาบอกจริงๆคือตอนแรกเนี่ยแอมขอเขาเลยนะบอกเฮ้ยพี่หนูว่าอยากจะให้แบบ
อ่ะ หนูขอทานจริง
เออหนูอยากจะให้เพื่อนๆคุณผู้ชมแบบว่าเออเห็นว่าเฮ้ยทานแล้วมันได้ผล
มันได้ผลจริงไม่ใช่ว่ามาหลอกเออ
ไม่ได้โกหกไม่ได้มาหลอกจริงๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าปลอดภัยจริงๆ
ค่ะ
ให้ดูเลยนะคะว่า
ความปลอดภัย
นี่เลยนะคะได้รับอย.นะคะ แล้วก็ จี เอ็ม พี แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยนี่ให้ดูกันแบบว่าแจ่มๆกันเลยทีเดียว
ไอเอสโอก็ได้อุ้ได้แน่นนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่มั่นใจโทรไปเลย
เออ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ สี่ แปด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือโฉมหน้านะคะสำหรับเอ่อเขาเรียกว่า
ตัวแท็บเล็ตเขา
เออนี่
อืม
นะคะ เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่าแอมเนี่ยเมาหรือเปล่าทานจริงแล้วมันแอมไม่ยอมทาน
ค่ะ ทานยังไงทานยังไงถามก่อนค่ะ
ทานยังไงเดี๋ยวทานให้ดู ทานให้ดูแล้วบอกว่ารับประทานง่ายมาก
ค่ะ
เดี๋ยวทานให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทานยังไงบ้าง
อ่ะโอเคนะคะผู้ชมขานะคะเป็นเม็ดแท็บเล็ตนะคะสำหรับใครที่กลัวว่าเอ๊ะบางตัวเขาเป็นแคปซูลจะทำให้ไม่ย่อยไม่ย่อยกระพงกระเพาะพังหรือเปล่าตัวนี้คุณผู้ชมขาทานเข้าไปสามารถดูดซึมได้เลย
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็รับประทานง่ายของคุณผู้ชมไม่แบบว่ายืดเยื้อเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เม็ดเดียวรู้เรื่อง
ตอนไหนตอนไหน
คือเม็ดเดียวรู้เรื่องคือทานเอ่อเอาแต่ถ้าเป็นแอมนะแอมทานก่อนนอน
ค่ะ
มันจะได้ไม่ลืม
หยิบง่ายสุด
ใช่แล้วเอาไว้ข้างหัวเตียงใช่แล้วนะคะหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
วางไว้บนหัวเตียงอ่ะ
อยากจะแบบว่าให้มันลงเร็วๆ
ค่ะ
ก็สองเม็ดได้
สองเม็ดได
ใช่ค่ะคือสอง
้
สองเม็ดตั้งแต่สัปดาห์แรกก่อนอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วถ้าสมมติว่าเอ้ยมันมันลงได้ได้ได้โอเคแล้วเราก็ทานแบบว่าคุมเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
อาทิตย์ละเม็ดนะคะคือ
โอเค
วันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยนะคะจะบอกว่ามีคนที่ใช้จริงนอกจากแอมแล้ว แล้วก็รูปภาพให้ดูแล้วพี่โอเดต
ค่ะ โอเด็ดไหน
พี่โอเดตที่เป็นนางแบบเฮ้ย นางแบบระดับโลก
บ้า
จริงๆ เฮ้ยพี่เนี่ยดูดิดูดิ
ว้าย เออเขามีตอนผอมเขามีตอนอ้วนนะเออเออ
คือ ตอนแรกพี่โอเด็กเขาก็แบบว่าเฮ้ยอวบอวบอึมเกินนะ
อ้วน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  อู้
แต่เห็นปะเออ ตอนนี้คือเขาใช้จริงๆ คือลอง
อ๋อ
SP Night ไปปุ๊บนี่ บิกินี่มาฉันก็ไม่กลัวนะจ๊ะ
แน่นแน่น
เออนะคะและนี่คือผู้ใช้จริง คือตอนแรกเห็นป่ะดำคล้ำเฮ้ยโดนของหรือเปล่า คือแฟนเลิก
เออ
อะไรแบบนี้ดูแบบเฮ้ยเธอ
ผัวทิ้งนะ
ใช่แล้วแต่ตอนนี้ขาวขึ้น
เออ เออผอมลงนะ
เห็นป่ะแล้วก็กล้าแบบว่าเฮ้ยทำท่าแบวอะไรเงี้ยเออ
เออ เอ็ม ซี เอ็ม ซี
ใช่ตอนแรกเห็นป่ะก่อนนั้นก็แบบว่าดูดำคือก็พยายามแต่งแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ค่อย work แต่ตอนนี้เป็นยังไง
จ้ะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นกล้อง ว้ายเหมือนสาวเกาหล
ใช่และเข้าช่องไปแล้วด้วยนะคะ
ี ว้าว
เซ็นสัญญาไปแล้วด้วยเออเห็นไหมคือพอขาวปุ๊บอะไรปุ๊บมันก็มั่นใจงานการก็เข้ามาประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูแบบนี้มันไม่ยาก
โอ้ ค่ะ อยากได้อยากแบบนี้จังเลยอ่ะอยากได้อยากโดน
เออจริงๆ ตอนแรกแอมก็ซื้อแพง
ค่ะ
เออแต่ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะแต่จริงๆแล้วเฮ้ยมันก็ไม่ได้แพงมากจริงๆคือพอมาหารเฉลี่ยแล้วมันก็วันละไม่กี่บาท
ถูกนะต้องโปรโมชั่น อ่ะ คุ้ม
ใช่แล้วค่ะนะคะตอนนี้นะสองกล่องเอาไปเลยนะคะ
ว่างั้น ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท
ฮะ
ถูกถูกมากคุณผู้ชม
มาก
สองพันห้าร้อย บาทตีไปสิว่าวันหนึ่งวันละสี่บาท
สองกล่องหกสิบเมตร
เออคิดดูดิพี่
สองพันห้า
สองพันห้าร้อย บาท
หารหกสิบวัน
เออก็นี่ไงก็หารไปแล้วแอมหารเรียบร้อยแล้วก็คือตกวันละสี่บาทเฮ้ยแล้วมันคุ้ม
โอ้ ว้ายวันละสี่บาท
เออเห็นไหมไม่ต้องแบบว่าไปเปลืองอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมรีบโทรมาเลยนะคะกับ
เออ ค่ะ
SP ไนน์ by T P O S Absolute นั่นเองนะคะที่เบอร์นี้เลยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ สี่ แปด นะคะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ สี่ แปด นะคะ สี่สิบสายเท่านั้นนะพี่
เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย
เท่านั้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าเอ้ยไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ ต่อรองไม่ได้
เมื่อวานมีสายที่สี่สิบเอ็ดเฮ้ยมันต้องราคาเดิมแล้ว
เฮ้ย
เออคุณผู้ชมต้องรีบโทรมานะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะย้ำเลยนะคะว่านี่แหละ
ค่ะ
SP ไนน์ นะคะ by T P O S Absolute นั่นเองนะคะของจริงต้องมีแบบนี้นะคะสัญลักษณ์แบบนี้ด้วยนะคะรีบโทรมาแล้วกันนะคะ
ค่ะ โอเค อ่ะอ้าวเหลือเท่าไหร่เจ๊
เฮ้ยเห็นไหม
แม่ค้าบอกว่าเหลือยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบเท่านั้นคุณผู้ชมมันมันดีจริงๆคืออยากจะแนะนำจริงๆค่ะ
เออ อุ้ยแรงจริงนะคะ อ่ะศูนย์ สอง สี่ ห้าสอง เก้า สี่สี่ แปดนะคะศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ สี่ แปดคุณผู้ชมค่ะวันนี้โปรโมชั่นจัดเต็มจริงๆเอาไปเลยนะคะสองกล่องหกสิบเม็ดในราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาท
เย้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะรีบโทรมาเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณแอมมากๆเลยค่ะนะคะเวลาหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะลาไปก่อนเจอเจอเจอรายการที่ไฮโซได้ใหม่พรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะบ่ายโมงครึ่งวันนี้เราสองสาวต้องลาไปก่อนพร้อมกับหุ่นสวยๆผิวสวยๆของน้องแอมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ต๊อก ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ฟื้นไม่รักกันไม่เคยขัดขืน